โอ้สบายดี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 เด้อสบายดีเด้อกำลังเดินทางไปตาดกวางซีหลวงพระบางหลวงพระบาง Happy New Year Happy Lao New Year in หลวงพระบางโควินนำมาเด้อนำมาเด้อพี่น้องไปเที่ยวตาดกวางซีเด้อ
อ้าว
เฮ็ดหยัง
ออกใหญ่ละ
เฮ็ดหยัง
เมื่อวะ
ฮะ
ฮะ
เมื่อ
โอ้
เมื่อวะ
บ่
บ่ทันเมื่อ
มันอยากเปิด
เส้นทางป้าเมื่อวะมันวะ มันคิดว่ากลับ
ว่าทางเก่าอีก
มันย้านบ่ได้เบิ่งเขาแห่นั่นได้มื้อช่วยได้ทันเบิ่งวะมันถามว่ามันคิดว่าทางเมื่อเมื่อวานมาเมื่อวานนี่ได้ทางป้าสองชั่วโมงเท่าใดก็สองชั่วโมงวะเขาว่าซ้ำไปซ้ำไปเมืองนานพุ่นน่ะออกไปนี่นะเพียงเมืองนานชั่วโมงไป
สถานที่จอดรถไฟฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถไฟฟ้าย่างขึ้นไปรถเฮารถ
อุทยานน้ำตกตาดกวางชีเขาให้
บ่คือบ่บอก
ตอนไหน
ย่างขึ้น
เขาให้ซื้อปีอีกโอ้สบายดีสบายดีตอนเช้าเด้อนะสบายดีตอนเช้าวันที่สิบหกเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสามพี่น้องอันนี้กำลังมาเที่ยวตาดกวางซีเนาะตอนนี้กำลังอยู่สถานที่จอดรถเพิ่นเฮ็ดบ่อนจอดรถงามเด้อเนาะซื้อปีเข้าตาดกวางซีโอ้สถานที่จอดรถกว้างขวางดีพี่น้องสำบายสำบายภาพจำลอง รถไฟฟ้ารับส่ง
โอ้สูงก่อนบิลายหน่อยเดียว บ่ได้เก็บเงินติจ้ะ บิลายบ่ได้เก็บเงินบิลาย บิลายเตีย
สิบห้าพันสำหรับคนลาวเด้อ สำหรับต่างประเทศสามห้าพันพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดสถานที่ตาดกวางชีแล้วเนาะ จะเข้าไปทางในนี่ ไปไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง บายดีไอ้ คิดคนอีกหน่อยหนึ่ง เข้าไปเลยเนาะ ใจขอบใจ อันนี้เป็นทีมงานนำกันเด้อใช่แม่มึงเด้ไม่ได้
เออถ้าเพิ่นมาก่อนจะได้บ่เห็นเพิ่นสิให้อีก สิบ่ให้เขา
โอ้มันนกตำรวจนกทางรอ
ได้บ่ โอ้งามเนาะ
เฮ้ยตัวหยัง
ตัวหมีอันนั้นน่ะ
เอาสวนสัตว์ว่ะ
เอาเบียบสวนสัตว์เลยแหละ ครับ ตาดกวางซีเด้อ เจอตัวหมีละอยากจับแล้วมีไฟฟ้าเลยพี่หมีพี่หมีพี่หมีมีผู้มีดำมีดำจุ๊บจุ๊บอ้าวมันคือว่าแป้นนะเขาจะไปกวดอะไรวะอย่างนั้น
มีตัวสัตว์นำแล้วบ่ตัวมีตัวยัง
พูดย่างขึ้นไปเทิงมีสัตว์ขึ้นไปเทิงฮอดพ้นแล้วก็มีอ่ะนะตาดตาดกวางซีมีชื่อบ่นี่โอ้มาให้เบิ่งอยู่นี่
ถ้ามันถึกมันสอดเลยว่ะ
อืม
มันตัวมีชื่อเจตัวมีชื่อกระสอบ
Feed the bear
เอาไม่ได้ตัวเดียวอ่ะ
สองอยู่พุ่นเด้
ใส่
อยู่พุ่นเด้นอนอยู่พุ่น
ใส่ เออ
โอ้หลายแท้อยู่นี่
นี่มีแต่ว่าของมาแล้วล่ะ
โอ้หมีหมีหมี
นี่ไง
เบิ่ง ปล่อยหมีเป็นอิสระปล่อยเลยไหมฮอดแล้วเด้อตาดกวางซีบัดนี้เข้าบ่ฮอดในแล้วพี่น้องมาเที่ยวส้มนำกันเลยคุณเดี๋ยวย่างขึ้นไปเทิงหมดเลยเนาะจังหน่อยเนาะแต่มาเบิ่งตัวนี้ก่อนน้ำใสดีขนาดน้ำใสเด้อน้ำนะวันนี้นี่ผู้ใดสิอาบก็อาบได้เด้นี่โอ้เย็นดีไปสวยงามสวยงามพี่น้อง
ตามงาม
ตาดกวางสีนี่นะตาดกวางสีเด้องามบ่งามบ่พี่น้องอันนี้ตาดกวางสีโอ้น้ำใสดีขนาดมาเที่ยวตาดกวางซี
ฟ้าโคตรเย็นเลยไม่ได้ค่ะ
งามบ่งามบ่ สิรอขึ้นไปนอนมีหลายภาคหลายตอนเลยพี่น้องเลย
ประมาณนี้
หลายภาคหลายตอน เอาให้ยังฮะ อย่าโฟแถมก้อยเนาะ
ลมธรรมชาติ
โอ้ย นั่งส้มธรรมชาติแล้วนั่งท้าผู้สาวนี่
อยากให้ยุง
ไปไปขึ้นไปเทิงโพ้นเนาะ
โอ้ยามนี้มันบ่ได้บ่โซนแฮะ
ทีมงานทีมงาน เส้นทางกับอนามัยดีอยู่เนาะเปลี่ยนแอตเติร์ด
เอาเยี่ยม
ตาดกวางสี นี่นี่นี่ มีลายก็มาเห็นแล้วเด้อเนาะพี่น้อง มารับส้มนำกันเด้อมาเบิ่งนำกัน ตาดกวางสี อันนี้แมน ขั้นที่สามตัวนี้นะเนาะ ยังอยู่เทิงพุ่นตัวสูงๆนะ เอา ยังอยู่เทิงพุ่นเด้อตัวสูงๆมื้อนี้ก็มากับบีไล บีไลสบายดีดู
สบายดี
ท่านผู้ชม
เอาลืมถูก
อาบน้ำให้เบิ่งวะ น้ำใสเย็นดี
อาบคือไรหนาวเลย
โอเค สิก โอ้น้ำนี่ คือว่าน้ำยังไหลอยู่เนาะ อยู่สี่เดือนห้ากับบ่แห้งน้ำ ตาดกวางซีเด้อพี่น้องเอ้ย ชมธรรมชาติ ตาดกวางสี น้ำไหลใสเย็น เป็นจุดเป็นจุดเนาะบอนลิ้นบอนส้มเนาะบอนพักบอนอาบน้ำได้นี่
อาบน้ำ
เออ
ปานกัดห่ำเลย
สามารถอาบน้ำได้ อ๋อตัวป่าหลายขนาดคนนะ
เดินลงมาเด้อ โดดไปจับมัน
ป่าหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่ เอาไปก้อยซะบ่นี่
ลูกโดดลงไปจับมัน
โอ้น้ำใสดีนะจะเห็นป่า
ป้าอยากโดดลงไปจับมัน
เพิ่นบ่เอาปลาใหญ่มาปล่อยบ่เนาะ เป็นตัวใหญ่วะ
เขาไม่ได้เอามาปล่อย
อืม สบายดี ฟังเสียงน้ำนำกันเด้อน้ำตกตาดกวางซีนี่นะ สวยงามบ่นี่
ได้สิ
ไปดีไปดีเนาะตอนนี้กำลัง จะถึงบอนสูงสุดเลยตาดเหียเออตาดอาณากวางซีเนาะ ทูน บอนงามๆนะ ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ตาดกวางซี สบายดีพี่น้อง ตาดกวางซีทางทางล่างเด้อตาดกวางซีนะ บ่อน้ำตกตัวสูงสุดนี่เนาะ มาส้มนำกันพี่น้องเอ้ย นี่แหละตาดกวางซีหลวงพระบางเนาะตั้งอยู่แข่งหลวงพระบางเนาะ อยู่บนนี้เพิ่นห้ามอาบน้ำเนาะมีป้ายบอกอยู่เนาะห้ามอาบน้ำในบริเวณนี้เนาะ พุ่น เมื่อกี้นี่มันมีตัวหนึงอยู่หั่นเนาะมันเตือนเนาะเพิ่นน่ะนะ ถล่มลงอะนะ งามบ่พี่น้องงามบ่ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปเทิงพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ขึ้นไปเทิงพุ่น ไปเบิ่งอยู่เทิงพุ่นอีกเนาะ ชัดๆเลยเนาะใกล้ๆเลย เด้ โอ้พุ่น ตาดกวางสี งามแท้งามแท้ โอ้ ตาดกวางซีตาดกวางซี งามบ่งามบ่พี่น้อง เสียงน้ำจัดจัดจัดซาดอยู่เนาะ มาเด้อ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  ส้มตาดกวางซี มาเด้อมาเด้อพี่ สวยงามสวยงาม ตาดกวางซี อย่า เอา สบายดีสบายดีสบายดี อยู่ทางลุ่มก็ท่ายฟังทางลุ่มเนาะ มาฮอดมาเทิงแล้วเด้อตาดกวางซี หามาท่ายนะพ่อไม่ไร เรียกไงวะ <laughs> เรียกไงเรียกสิ <laughs> กลางหัวใจนะเรียกสิอ่ะ เอาเบิ่งกองแม่เอาเบิ่งนี่ ยังไง เอาคลิปนี้มาฮอนนี่ก็ขอโจ้ไว้สำนี้สก่อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็ขอขอบใจเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิทานลาวเด้อเนาะ ที่มาเที่ยวชมตาดกวางซีนำนิทานลาว บี เค พี Channel เนาะขอขอบใจหลายๆบ๊ายบายเด้อวันนี้ กลับบ้าน